ก็เป็นคุณแม่ให้นมนะคะ ก็ไม่ได้ฉีดอะไรมานานหลายปีไม่ได้ดูแลตัวเองเลยเนาะ ก็จะมาพูดถึงว่าเราเนี่ยอดนอนเนาะ เพราะว่าให้นมตอนคืนด้วย แล้วก็เราคิดว่า ห่างหายจากคลินิกไปนานแล้วไม่น่าจะทำอะไรได้ เพราะว่าให้นมรู้สึกว่ามันจะเป็นอันตรายต่อลูกหรือเปล่า แต่วันนี้เราไปเจอโปรแกรมมาโปรแกรมหนึ่งที่คลินิก PMed Clinic นะคะ เขามีโปรแกรมที่เรียกว่า Glow Factor Glow Factor ตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่ามันใช้ในการ ฉีดเนาะ เป็นวิธีการเอาเลือดของตัวเองนะคะ ดึงออกมา แล้วก็เอามาปั่น แล้วก็เอาเฉพาะส่วน ของเขาเรียกว่าอะไร ส่วนบางส่วนในเลือดเราเนี่ยมันจะใช้ได้นะคะ มาฉีดที่หน้า มันจะทำให้หน้าเนี่ยมันเงาเนาะ แล้วก็ หน้าจะแบบว่าสวยโดยที่ไม่ต้องแต่งหน้า เพราะว่ามันจะผิวดี มันจะแบบว่า glow แบบสาวเกาหลีนะ เห็นเพื่อนไปทำมาแล้ว แล้วก็เพื่อนหน้าดีมาก แล้วเราก็จะขออนุญาตป๊าป๊าไปทำกันเนาะ คลิปนี้นะคะแนทจะพาทุกคนนะคะไปดูแนทเสริมสวย <laughs> คือจะถามว่าเป็นคุณแม่ให้นมเนี่ยเสริมสวยได้หรอเฮ้ยคลิปนี้ จะมาพูดกันนะคะถึง Glow Factor นะคะที่คลินิก PMed นะคะที่แนทจะไปทำก็เป็นคุณแม่ให้นมนะคะ ก็ไม่ได้ฉีดอะไรมานานหลายปีไม่ได้ดูแลตัวเองเลยเนาะก็ดูแลแบบเฉพาะทาครีม
แม่ลงมา
โอเคได้เลยมาอาบน้ำยัง
แล้ว
หรอแล้วเดี๋ยวจะไปไหนเนี่ย
จะไปเที่ยว
ไปเที่ยวที่ไหน
เที่ยวโรงแรม
ไปเที่ยวลงล่าง ก็จะมาพูดถึงว่าเราเนี่ยอดนอนเนาะ เพราะว่าให้นมตอนคืนด้วย แล้วก็เราคิดว่า ห่างหายจากคลินิกไปนานแล้วไม่น่าจะทำอะไรได้ เพราะว่าให้นม รู้สึกว่ามันจะเป็นอันตรายต่อลูกหรือเปล่า แต่วันนี้เราไปเจอโปรแกรมมาโปรแกรมหนึ่งที่คลินิก PMed Clinic นะคะ เขามีโปรแกรมที่เรียกว่า Glow Factor โปรแกรม Glow Factor ตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่ามันใช้ในการ ฉีดเนาะ เป็นวิธีการเอาเลือดของตัวเองนะคะ ดึงออกมา แล้วก็เอามาปั่น แล้วก็เอาเฉพาะส่วน ของเขาเรียกว่าอะไร ส่วนบางส่วนในเลือดเราเนี่ยมันจะใช้ได้นะคะ มาฉีดที่หน้า มันจะทำให้หน้าเนี่ยมันเงาเนาะ แล้วก็ หน้าจะแบบว่าสวยโดยที่ไม่ต้องแต่งหน้า เพราะว่ามันจะผิวดี มันจะแบบว่า glow แบบสาวเกาหลีนะ เห็นเพื่อนไปทำมาแล้ว แล้วก็เพื่อนหน้าดีมาก
แม่แม่
อะไรเลยมาแป๊บนึง นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่ๆขอไปเสริมความงามก่อนนะ แล้วเราก็จะขออนุญาตป๊าป๊าไปทำกันเนาะ <laughs> เพราะว่าแม่ให้นมก็ทำได้ เราจะได้สวยบ้างใช่ป่ะ เขาบอกว่ามันจะแบบ ช่วยเติมได้ด้วยนะ ตรงที่มันแบบแห้งๆ เหมือนขาดผิวขาดน้ำเนี่ย มันก็จะช่วยเติมเนาะ ตรงไหนที่หมองคล้ำอันนี้ก็จะช่วยให้ขาวขึ้น <laughs> อยากทำแล้วอะไปกันเลยดีกว่า อยู่ในลิฟต์แล้ว นี่นะคะเรมีอาก็มาด้วย ใช่ เราจะไปลิฟต์อันอื่นกัน โอ้โห
นี่
นี่มาถึงทางเข้าคลินิกแล้ว เขาบอกให้ไปทางนี้นะคะ ไปค่ะ โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับมาเลยเนาะ
นั่งเลยค่ะค่ะ
เอาละนั่งก่อนเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับเคยทำอะไรพวกนี้มาก่อนไหมพวก growth factor อะไรพวกนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
อ๋อ โอเคโอเคแล้วแบมเขาว่าไงบ้าง
แบมเขาบอกว่าหน้าใสมากแล้วหนูเห็นเขาแบบหน้าเงาเงามากเงาแบบ
ใส่ไหม อ่า
เหมือนแต่งหน้าเลยอะแต่เขาไม่ได้แต่งหน้า
ใช่แล้วมันจะแต่งหน้าติดด้วยแล้วมันจะช่วยให้ผิวดีขึ้นจริงๆบอกว่า
อืม
growth factor คืออะไรอะนะครับเนาะในตลาดจริงมันมีหลายตัวเนาะเพียงแต่ว่าตัว growth factor ของผมเนี่ยมันตัวเนี้ยมันก็คือในเลือดเราอะมันเหมือนในเลือดเราที่ร่างกายเรามีเลือดเลี้ยงอยู่ทั่วร่างกายเนาะพวกนี้มันจะพาหมดเลย ทั้งเรื่องของอาหารพวก factor ต่างๆเช่นว่า สมมุติเวลามี inflammation ร่างกายมีการแบบ อักเสบหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีเหมือนสัญญาณเตือนตืดๆๆแล้วก็เอาปาตรงนี้นะแต่สิ่งที่เราทำคือเรา modify คือเอาตรงนั้นมาสกัดแล้วในเครื่องเนี่ยมันจะสามารถที่จะสกัดแยกเพื่อให้ได้ไอตัว growth factor นี่แหละแล้วเอาไปฉีดที่หน้ามันเหมือนร่างกายเราเหมือนเป็นการกระตุ้นเซลล์อะเหมือนเซลล์มันแบบเหมือนเซลล์มันอาจจะเหนื่อยล้าอ่อนหรือว่า
อืม
มีปัญหาอย่างเช่นบางคนมีปัญหาใต้ตาคล้ำ พวกฝ้ากระจุดด่างดำอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องของ aging process เพราะว่าเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยพวกจุดด่างดำมันจะขึ้นมาดังนั้นน่ะ
อืม ใช่เยอะเลย
เนี่ยก่อนที่จะเริ่มเหี่ยวหรือมีริ้วรอยดูแก่มากมันจะเริ่มมีจุดก่อนน่าจะเริ่มมีจุดๆๆซึ่งตรงนี้มันเป็นตัวสัญญาณเตือนแล้วว่าเฮ้ยเริ่มแล้วนะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องบำรุงแล้วซึ่งตรงนี้เนี่ยไอ้ตัว
ค่ะ
growth factor เนี่ยหนึ่งมันจะช่วยเรื่องของรูขุมขนผิวนะครับแล้วก็สีผิวด้วยความกระชับของผิวทำให้ ริ้วรอยอะไรเงี้ยดีขึ้นด้วย
อืม
เคยเห็นเรื่องของการเติมไขมันไหม
อืม
เนาะคือในตลาด
แต่เคยได้ยินอยู่นะคะที่แบบเติมจากไขมันตัวเอง
ใช่ใช่ซึ่งมันจะมีช่วงหนึ่งที่มัน
เคยได้ยินค่ะ
popular เยอะช่วงที่แบบ
ที่มันดูดมาจากตามตัวใช่ไหมคะอืม
ถูกต้องถูกต้องคือช่วงก่อนหน้านี้มันจะมีช่วงหนึ่งประมาณเกือบ10 ปีแล้วนะ
อืม
6 5 6 ปี6 7 ปีอ่ะช่วงนั้นอ่ะคนแห่ไปทำเกาหลีอ่ะช่วงนั้นอ่ะ
ค่ะ แล้วมันอยู่ได้นานแค่ไหนอะคุณหมอ
เพราะ มันเป็นของตัวเราเองด้วยไงคือบางทีเราไปใช้อย่างบางที่มันจะคล้ายๆตัวนี้คือ
ค่ะ
exosome
อืม
แต่คล้ายๆกับ exosome เพียงแต่ exosome เขาไม่ได้เอาจากของเรา
อื
แต่คุณสมบัติมันคล้ายคลึงกันคือเขาสกัดจากสเต็มเซลล์เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ของเรา
ม ค่ะ
มันก็จะมีพวก factor ต่างๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นอีก มันก็เป็นเหมือนไม่ใช่ของเราอะเนาะ
ค่ะ
มันก็จะไม่ได้ดีเท่าของเราเพียงแต่ว่าข้อดีมันคือเราไม่ต้องเจาะเลือดบางคนแบบอยากทำบ่อย
อืม
อ่ะ exosome มันปกติก็เดือนละครั้งเหมือนกันใช่ไหมแต่เจาะเลือดเนี่ยบางคนขี้เกียจเจาะเดือนละครั้งก็อาจจะแบบอ่ะสลับกันก็ได้อันนี้เดือนต่อไป
อืม อืม
exosome สลับกันมันไม่มีปัญหา
อืม โอเคค่ะ
เนาะเฉลี่ย
ต้องเติมทุกเดือนใช่ไหมคุณหมอ
ไม่ต้องคือเติมปุ๊บมันเหมือนกระตุ้นเซลล์อะแล้วกระตุ้นเซลล์ปุ๊บมันจะผ่องมันจะใสมันจะดีขึ้นแต่ถ้าเกิดเราใช้ชีวิตปกติไม่ได้ไปโดนแดดไม่ได้ไปอะไรเนี่ยมันก็ยังคงสภาพ
อืม อืม อยู่นานเหรอ
แต่ว่าเราแต่ละคนมันไม่เท่ากันไงเหมือนเรา
อืมมันแล้วแต่
เอา factor ของเราไปใส่ตัวเราเองอะแต่ละคนมันก็จะมี
ค่ะ ไม่เหมือนกันแล้วส่วนใหญ่ประมาณกี่เดือนคะคุณหมอที่แบบ
ไม่เหมือนกัน จริงๆส่วนใหญ่ก็3 เดือน6 เดือนปีนึงนะส่วนใหญ่ว่าเขาทำแล้วเขา
ค่ะ
happy แล้วเขาก็โอเคแต่ถ้าเกิดว่าเขาแบบรู้สึกว่าช่วงนี้พักผ่อนน้อยนอนดึกช่วงนี้โทรมหน่อยอยากทำก็ค่อยมาทำ <laughs> โอเคได้โอเคครับ งั้นเดี๋ยวแปะชาก่อน
นี่เมื่อกี้ก็คุยกับหมอเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาทายาชากัน แล้วก็จะดูดเลือดด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค หลังจากนั้นก็รอยาชาประมาณกี่นาทีนะคะ
ประมาณ15 นาทีค่ะคุณหมอมือเบาไม่เจ็บ
อ๋อรอยาชา 15 นาที ไม่เจ็บด้วย
ใช่ค่ะ
โอเค ตื่นเต้นจัง นี่เดี๋ยวเราดู before กันก่อน นี่ก่อนจะดึงเลือดออกมานะคะ หน้าก็อดนอนค่ะ <laughs> แปะยาชาเสร็จแล้ว ดู นี่เตรียมพร้อม เขาบอกว่าจะทิ้งยาชาไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ แล้วก็จะเริ่มกันแล้ว แล้วก็เมื่อกี้ก็เจาะเลือดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็อารมณ์เหมือนเจาะเลือดปกติเลยนะคะ ไม่ได้เจ็บ พอดูดเลือดออกมาแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอาเลือดไปปั่นเนาะ พอปั่นเสร็จแล้วก็จะเอาเลือดของเรานี่แหละมา ก็เขาจะบอกว่า มันเหมาะกับคนที่แบบอดนอน คนที่แบบว่า หน้าแบบเริ่มตอบ หน้าเริ่มแบบว่าหมองคล้ำอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้หน้าขาวใสเนาะ แล้วก็สว่างออร่า อันนี้คือสรรพคุณของเขาเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หน้าที่อดนอนของนั้นมันจะดีขึ้นไหม เพราะว่าเนี่ยอดนอนมากนะคะ ต้องให้นมลูกตลอด ก็เริ่มคล้ำขึ้นด้วยเนาะสำหรับหน้า เพราะว่า คือตั้งแต่พอท้องเนาะ ฮอร์โมนแม่มันก็แบบว่าถูก เขาเรียกว่าอะไรอะ ฮอร์โมนมันแบบเปลี่ยนอะ มันมี เขาเรียกว่าอะไรกระเนื้อแล้วก็ฝ้าขึ้นด้วยนะคะ สำหรับตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหลังทำเป็นยังไง ตื่นเต้นไม่ได้เข้าคลินิกนาน นี่นะคะ หลังจากที่ ฉีดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ขับรถกลับมาบ้านนะคะ ก็น่าจะประมาณ 2 ชั่วโมงได้เนาะ หลังจากฉีดก็จะเห็นได้ว่า หน้านะคะ เริ่มเงาขึ้น มีความเงาขึ้นแล้วนี่รอยช้ำนิดนึงนะคะ เพราะที่เป็นคนช้ำง่าย รอยช้ำนี้เดี๋ยวก็หายไปนะคะ ไม่เป็นปัญหา รอยเข็มก็เหมือนกันที่จะเห็นนี่เป็นรอยเข็มเนาะ ก็บอกว่าแป๊บเดียวนะคะ พรุ่งนี้ก็ไม่เห็นแล้วแหละ จริงๆ รู้สึกหน้าฟูขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วก็ใต้ตานะคะ ที่คุณหมอเน้นให้ เนาะ ใต้ตาจากตอนแรกมันจะเป็นร่องลึก เนาะ เดี๋ยวจะเอารูปถ่าย before after ให้ดูนะคะ จากร่องลึกก็คือ เต็มขึ้นเนาะ สองฝั่งเต็มขึ้น ข้อเดี๋ยว รอยพวก กระ ดำๆตรงนี้นะ เดี๋ยวก็หายไปเนาะ เพราะว่าตัวนี้มันจะช่วยเรื่องแบบความฟูความอิ่มแล้วก็ความใสเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาถ่ายให้ดูกันต่อแต่ละวันเป็นยังไงดีขึ้นขนาดไหนเนาะ โดยรวมก็ประทับใจมากๆเลยนะคะ ความเจ็บก็เต็ม10ให้ความเจ็บระดับ ถ้าเอาอย่างนี้ ถ้าไม่มียาชา คือเจ็บมาก <laughs> ถ้าไม่มียาชาคือแสบมากนะคะ แต่พอมียาชาเนี่ยก็ทนได้ เจ็บแบบ แทบจะไม่รู้สึกตรงเนี้ยคือไม่รู้สึกเจ็บเลย แต่พอตรงไหนที่ไม่มียาชาจะรู้สึกแสบเนาะ อันนี้ก็ถือว่าแบบ มันฟื้นฟูเลยอะ เหมาะมากนะคะ ก็ ให้นมลูกก็สามารถทำได้ด้วยเนาะ เพราะว่ามันใช้เลือดตัวเอง มันไม่ได้มีสารเคมีเนาะ เป็นเลือดตัวเองล้วนๆ ก็แค่เจาะ ที่แขนเนี่ยค่ะ เจาะเลือดเหมือนไปตรวจเลือดธรรมดาเนี่ย เจาะเลือดออกมาแล้วเขาก็จะเอามาปั่น ปั่นเสร็จก็เอามาฉีดตามจุดต่างๆ ที่เรารู้สึกว่ามันโทรมเนาะ อันนี้หมอก็เน้นให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ เพราะว่าคุณแม่อดนอนค่ะ นี่ดูดีเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดูความใสกันนะคะว่าเป็นยังไง และที่สำคัญคือเวลาแต่งหน้าเนี่ยเขาบอกว่าทำให้แต่งหน้าติดด้วยนะคะ ถ้าไม่แต่งหน้าก็ได้เหมือนกัน ไม่แต่งหน้าก็น่าจะเป็นเงาๆเลย เงาๆแบบสาวเกาหลีใช่ไหม เนี่ยตรงนี้เราจะมีความแบบดำนิดนึง เพราะเมื่อก่อนเราจะชอบโดนแดดเนาะ ตรงจุดตรงนี้จะเห็นว่ามันเป็นรอยแดด ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง แต่ชอบมากอะ คงได้ไปต่อ 2 3 4 5 6 7 รอบแน่นอน เราจะต้องกู้ความเด็กไว้นะคะ นะ ไม่รู้ว่าสามีตื่นมาจะตกใจไหม <laughs> สวยขึ้น นี่รีวิวหลังทำวันแรกนะคะ จะบอกว่า รู้สึกแบบผิวฟูมากนะคะ จากเดิมที่แบบ มีร่องใต้ตาตอนนี้ก็คือเต็มเลยจ้ะ ทั้งสองฝั่งเต็มเลย เนาะอาจจะมีช้ำนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นปกติเป็นคนช้ำง่ายอยู่แล้ว เนาะแล้วก็หน้าเนี่ยมีความเงา นี่ไม่ได้ทาครีมอะไรนะคะ ตื่นมาก็คือแบบนี้เลย น่าจะเงาด้วย เนาะยังมีรอยเข็มอยู่หน่อยนะคะ ที่เห็นเป็นรอยเข็มเดี๋ยวก็หายไป แต่โดยรวมคือแบบดีมาก หน้าฟูมากนะคะ ใครที่กำลังแบบหน้าหมองคล้ำ เหี่ยวย่น แล้วก็มีรอยตีนกา มีรอยเยอะๆเนี่ย แนะนำให้ไปทำเลยนะคะ คือมันจะช่วยทำให้แบบผิวแบบ ฟูฉ่ำ แล้วก็เครื่องสำอางก็จะติดทนเนาะ นี่นะคะ หลังทำได้ประมาณ 3 อาทิตย์ จะบอกว่า หน้าเงามากนะคะ ที่เห็นคือหน้าเงาเนาะ แล้วตรงจุดผิวที่มันแห้งๆ ตอนนี้ก็คือไม่แห้งแล้วเนาะ แล้วก็ ใต้ตาเนี่ยค่ะ จากที่เคยแบบคล้ำมากนะคะ ดีขึ้นมากเลย เนาะ เราจะเห็นได้ว่าผิวเงามาก ฉ่ำมากนะคะ ชอบมากเลยมันดูแบบ ผิวสุขภาพดีแบบสาวเกาหลีอะแล้วที่สำคัญคือแบบ มันเป็นเลือดตัวเองไงเราไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเราจะให้นมลูกได้ไหม พอ ทำมาแล้วเนี่ยมันไม่กังวลเลยเพราะว่ามันเป็นเลือดตัวเองเนาะเราไม่ต้องกลัวว่าแบบเฮ้ยมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่านี่เนาะแล้วก็ที่สำคัญคือหมอทายาชาให้ไม่เจ็บนะคะเจ็บเหมือนมดกัดอะ เพราะว่าทายาชานั่นเองเนาะฉีดทั่วหน้าเลย เนี่ยริ้วรอยอะไรที่เป็นไม่ลึกมากอะริ้วรอยไหนที่ไม่ลึกมากก็คือมันก็จะหายไปเลยเนาะ เพราะว่าเนี่ยจากตรงเนี้ยที่เคยมีนะคะก่อนหน้านี้ ดีขึ้นเลยอะ ดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย แล้วที่สำคัญคืออยากบอกว่า ตั้งแต่ทำมารู้เลยช่วงวันแรกๆอะคือเครื่องสำอางติดทนมากคือเวลาแต่งหน้าเราจะรู้สึกว่ามันอยู่ทั้งวันเลยอะ เครื่องสำอางไม่หลุดเลย คือข้อดีนะคะของ Glow Factor ก็ถ้าใครอยากจะไปทำนะคะก็แนะนำเลยนะคะที่ P-Med Clinic นะคะจะบอกว่า มันดีมากจริงๆเพราะว่ามันเป็นเลือดของตัวเองเนาะแล้วมันทำให้หน้าแบบดีอะหน้าใสแล้วอยู่นานเขาบอกว่าบางคนนี้อยู่ได้หลายเดือนเลยนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าของแนทจะอยู่ได้กี่เดือนเนาะโอเคก็ถ้าใครอยากจะทำนะคะก็แนะนำเลยเพราะว่าแนทเนี่ยไปต่อแน่นอนเนี่ยจะไปทำอีกรอบนึงนะรอให้มันรู้สึกว่ามันเริ่มหมดแล้วแล้วก็ไปเติมอีกไปเติมอีกเนาะใครอยากได้ฉ่ำมากโกลมากก็ทำหลายๆรอบได้ด้วยนะคะ แล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละคนเลย โอเคเนาะ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะก็เดี๋ยวจะมารีวิวกันต่อไปว่าต่อไปเราจะทำอะไรกันต่อดี คุณแม่ก็อยากทำอะไรหลายๆอย่างเนาะคุณแม่ก็อยากสวยอะ โอเค โอ้หน้าดีมากเดี๋ยวแต่งหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายเป็นภาพให้ดูว่าแต่งหน้าเสร็จแล้วฉ่ำมงมาก โอเคนะคะบ๊ายบาย